สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่ค่ะ เมื่อคืนนี้ พายุ เบบินคานะคะอาละวาดถึงบ้านไร่วังพยอมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ล้มลงหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูคางถั่วของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ขนาดขึงตึงไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเลยนะคะ ราบพนาศูนย์ไปแล้วนะคะนี่ค่ะ โอ้ยถั่วกำลังดกมากๆเลย เนี่ย เขาเป็นพายุหมุนนะคะ รอบนี้ นี่ค่ะ หมดเลย ก็ยังเอาขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวจะ ให้คนงานมาตัดเอาต้นมะพร้าวต้นนี้ลงนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าสูงมาก เอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเกิดโค่นไปแถบทางนู้นแล้วก็หมดเลย เดี๋ยวโดนสายไฟนะคะ หมดแล้วนะคะ ถั่วจ๋า จะต้องบอกว่าลาก่อนหรือเปล่าเราจะค้ำก็เดี๋ยวต้องรอดูตัดต้น มะพร้าวทับก่อนว่าจะควาดไปลงตรงไหน โอ้ เมื่อคืนนี้บ้านใครมีพายุหมุนแรงบ้างคะ ไม่ได้เข้าไปดูในสวนใหญ่เลย ว่ามีต้นไม้หักโค่นหรือเปล่า เมื่อกี้โทรไปหาคนงานบอกว่า บนถนนสายแถวหน้าวัด มีต้นไม้โค่นลงมาบนถนน หลายต้นเหมือนกัน นี่ดูซะต้นนี้ โหต้นมะรุมโค่นแซะ เขาไม่ได้หักนะคะ เขาโค่นนะคะมะรุมนี้อยู่มาเป็น10 ปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นทองอุไรต้นแรกของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ได้มาจาก FC ที่ อำเภอบ้านโป่งนะคะ ตอนนี้ก็โค่นลงมาแล้วนะคะ ไม่โค่นเนาะ โดนต้นมะรุมทับแล้วก็ลังกันมาหักเลยเนาะ ถ้าไม่ปลูกป่าล้อมสงสัยกระต๊อบน้อยของบ้านไร่วังพยอมคงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะต้นไม้ของบ้านไร่วังพยอมจะล้อมรอบเดี๋ยวตรงนี้ต้องให้คนงานเอาลงด้วย เพราะเดี๋ยวหักลงมากระถางต้นไม้เสียหมด เดี๋ยวพามาดูในสวนข้างหลังนะคะ กล้วยหอมของบ้านไร่วังพยอมไม่เหลือเลยสักเครือเดียวนะคะ ขนาดไม้ค้ำอย่างดีเลยนะคะ ฟาดขาดหมดเลย นี่ค่ะ เหลือต้นนี้หลงอยู่ไงไม่โดนเนาะมีเครือแล้วด้วย โห แล้วเครือที่ค้ำไว้แก่หรือยังเอ่ย โอ้ยแล้วก็รกจังเลย กล้วยที่ล้มนี่มีเครือทั้งนั้นเลยก็มัวแต่ยุ่งข้างนอกสวน ไม่ได้ดูข้างในบ้าน นี่ กล้วยคอพับเดี๋ยวต้องฟันทิ้งหมด นี่ กล้วยยังไม่แก่นะคะนี่ค่ะ แต่ลูกก็พอได้แล้วนะเนี่ยเนาะ อึบ อึบ เนี่ย ลูกน่าจะพอได้กินแล้วนะเนี่ย โอ้ยเดินมาไม่ได้เอามีดมาด้วยเนาะ หมดแล้วนะคะกล้วยหอมของบ้านไร่วังพยอม เดี๋ยวต้องหวดต้นแม่ทิ้งให้หมดรอให้หน่อเขาแตกขึ้นมาใหม่ โห กิ่งมะขามเทศของบ้านไร่วังพยอมเดี๋ยวต้องให้เขาตัดลงให้หมดเลยวันนี้ นี่ก็อีกหนึ่งเครือนะคะ โชคดีที่บ้านไร่วังพยอมปลูก ป่าปลูกไม้ล้อมรอบบ้านไว้นะคะทำให้เรา ไม่ได้รับผลกระทบมากมายนักเพราะว่าป่าก็จะบัง ไว้ได้อีกระดับหนึ่ง เป็นพายุหมุนนะคะ เบ บิน เบอะไรนะลืมแล้ว นั่นแหละ เป็นพายุหมุนนะคะใช้หมุน พัดไปตรงไหนก็ใช้หมุน นี่ค่ะ ที่บ้านไร่วังพยอมก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นป่า เดี๋ยวจะต้อง ให้เขาลิดตรงนี้ออกให้ด้วย ต้นดอกไม้ของบ้านไร่วังพยอม ตรงนี้จะไว้เก็บ ขยายพันธุ์ล้มระเนระนาดหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ โหนี่ ไอ้รูปหล่อ เฮงเฮงนี่จะรูปหล่อแมวจอมซน รูปหล่อแล้วก็ซนมากนั่น วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูความเสียหาย สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะพายุได้มาถึงที่บ้านไร่วังพยอมแล้วนะคะนี่แค่ปลายแถวนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ